คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เราได้ทราบไปแล้วนะคะว่าถ้าเกิดเป็นไส้ติ่งอักเสบเนี่ยจะต้องทำตัวอย่างไรบ้างในช่วงนี้ค่ะเรามาดูการวินิจฉัยนะคะว่าหลังจากที่ทราบว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วเราจะมีวิธีการรักษาอย่างไรและตอนนี้ค่ะอาจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์ทรัพย์สมุทรชัยนะคะหน่วยศัลยศาสตร์ทั่วไปภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีก็อยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกิ๊กครับ
ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกอาจารย์นะคะ
ครับ
อาจารย์คะเมื่อเรารู้ตัวว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบแล้วในส่วนของการรักษาล่ะคะเราจะเริ่มยังไงคะ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นวินิจฉัยได้ว่าเป็นไส้ติ่งอักเสบเนี่ยการรักษาโดยทั่วไปเนี่ยมีอย่างเดียวก็คือการผ่าตัด
ค่ะ
ครับแต่ว่าจะผ่าตัดแบบไหนก็ชนิดขึ้นอยู่กับว่า คนไข้ มีภาวะแทรกซ้อนจากไส้ติ่งอักเสบมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นแตกหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นหนองอยู่ข้างในเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะในส่วนของอายุล่ะคะเป็นปัจจัยในการผ่าตัดไหมคะอย่างเช่นเด็กวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุ
ส่วนใหญ่แล้วอายุไม่ได้เป็น มีผลในการตัดสินใจในการผ่าตัดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคนไข้ที่มีโรคประจำตัวมีอายุเยอะอย่างเช่นเป็นโรคหัวใจอายุต้องทานยาโรคหัวใจอยู่อันนี้อาจจะมีปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
ในการผ่าตัดมากกว่าคนหนุ่มที่แข็งแรงหรือเด็กที่แข็งแรงครับ
ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าเราต้องมาดูลักษณะอีกทีว่าไส้ติ่งอักเสบเนี่ยมันเป็นหนองหรือว่ามันเริ่มอาการไม่ค่อยดีถึงขั้นแบบแตกไปแล้วอาจารย์ขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นไส้ติ่งอักเสบเฉยๆโดยที่ไม่เป็นหนองเราก็ไปตัดไส้ติ่งตัวนั้นออกมาก็จะหายแต่ในกรณีที่เป็นหนองบางครั้งเราต้องทำการ
ค่ะ
เปิดแผลทิ้งไว้เพื่อรักษาแผลให้หายดีก่อนค่อยเอาไปเย็บแผลนะครับแล้วถ้าในกรณีที่คนไข้มาช้ามา ไส้ติ่งแตกแล้วมันมีหนองอยู่ข้างในเยอะบางครั้งกันเราจะเป็นต้องกรีดเพื่อระบายหนองนั้นออกมาก่อนครับ
ค่ะในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าไส้ติ่งอักเสบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวเพราะก็มีบางรายที่ว่าอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าเอ๊ะผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมันจะหายปวดท้องจริงหรือเปล่าตรงนี้อาจารย์มีอะไรจะแนะนำไหมคะ
มันขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุในการเป็นไส้ติ่งอักเสบเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ
ค่ะ
โดยสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการอักเสบโดยทั่วไปของตัวไส้ติ่งเองแต่บางครั้งเราเจอได้บางกรณีที่เกิดจากตัวโรคบางอย่างที่ผิดปกติอย่างเช่นโรคมะเร็งทำให้เกิดการอักเสบของไส้ติ่งตามมาซึ่งลักษณะอย่างนั้นเนี่ยทำให้หลังจากที่เราผ่าไส้ติ่งไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องมาตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งหรือได้รับการผ่าตัดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อ
ค่ะ
กำจัดสาเหตุที่ทำให้เกิดไส้ติ่งอักเสบ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการผ่าตัดไส้ติ่งเนี่ยสามารถทำได้ด้วย ถ้าอยู่ในมือแพทย์ที่ชำนาญแล้วก็โรงพยาบาลที่มีความพร้อมยกตัวอย่างเช่นถ้ามีวิสัญญีแพทย์เครื่องมือทำการผ่าตัดมีห้องผ่าตัดที่มีความพร้อมเราก็สามารถทำได้อย่างปลอดภัยครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะในส่วนของคนท้องกำลังตั้งครรภ์อยู่กับการวินิจฉัยไส้ติ่งเนี่ยทำค่อนข้างลำบากเพราะอะไรคะ
ในกรณีที่คนไข้ท้องเนี่ยตัวมดลูกที่โตขึ้นจะทำให้ไปดันหรือไปกดเบียด ตัวไส้ติ่งซึ่งจะทำให้ตำแหน่งในการที่เป็นไส้ติ่งเนี่ยขยับจากจุดที่ควรจะเป็นนะครับทำให้อาการปวดเนี่ย
ค่ะ
ไม่เหมือนกับคนไข้ ที่ไม่ท้องหรือคนไข้ที่ปกติอยู่ทำให้การวินิจฉัยยากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในคนท้องถ้าเราสงสัยไม่แน่ใจ
ค่ะ
เนื่องจากเราส่งการตรวจได้ไม่เยอะนักเนื่องจากติดปัญหาที่คนไข้ท้องอยู่เราจะไม่สามารถส่งเอ็กซเรย์หรือ การตรวจด้วย คอมพิวเตอร์ได้นะครับเราก็จะมาแนะนำให้คนไข้ทำการผ่าตัด
ค่ะ
ไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดทิ้งไว้แล้วเนี่ยภาวะแทรกซ้อนจากการที่ไส้ติ่งแตกหรือมีการติดเชื้อในช่องท้องเนี่ยจะทำให้เป็นอันตรายต่อทั้งแม่ทั้งลูกได้ครับ
ค่ะที่อาจารย์บอกว่าผ่าตัดไปเลยนี่หมายถึงต้องรอคลอดน้องก่อนแล้วก็ค่อยผ่าตัดหรือว่าผ่าตัดตอนไหนคะ
อ๋อถ้าเราวินิจฉัยได้เนี่ยเราควรจะทำการผ่าตัดได้ทันทีครับไม่ควรจะรอ จนไส้ติ่งมันแตก หรือเกิดภาวะแทรกซ้อนครับ
อาจารย์คะในส่วนของที่บอกว่าบางรายเนี่ยอาจจะรักษาไว้ก็คือโดยการผ่าตัดก็คือมาหาคุณหมอได้ทันท่วงทีแต่บางรายเนี่ยมาในลักษณะที่เป็นไส้ติ่งที่แตกไปแล้วแบบนี้ทางอาจารย์มีอะไรอยากจะแนะนำไหมคะ
โดยหลักการเนี่ยเราก็ไม่อยากให้คนไข้ทานยาแก้ปวดนะครับในกรณีที่เราปวดท้องและสงสัยว่าตัวไส้ติ่งว่าตัวเราเองจะเป็นไส้ติ่งควรจะรีบมาพบแพทย์นะครับการซื้อยาแก้ปวดหรือยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อนะครับทานเองเนี่ยจะทำให้เกิดอันตรายมากกว่าแล้วก็ทำให้การรักษาการวินิจฉัยยุ่งยากตามมาครับ
ค่ะระยะเวลาที่เราปวดไส้ติ่งเนี่ยนะคะไปจนถึงระยะเวลาที่ไส้ติ่งมันจะแตกเนี่ยเราใช้เวลาประมาณกี่วันคะ
โดยปกติก็ประมาณ24ชั่วโมงครับ
24 ชั่วโมงเองเหรอคะ
24ชั่วโมงก็จะเริ่มมีอาการไส้ติ่งแตกได้มีโอกาสที่จะแตกได้ครับ
ค่ะในรายที่ไส้ติ่งแตกเนี่ยอาการเขาจะเป็นยังไงคะอาจารย์
คนไข้จะปวดท้องเป็นอย่างมากโดยที่ไม่เวลาขยับตัวก็จะปวดมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีไข้ขึ้นสูงโดยที่อาจจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดตามมาได้ครับและจะทำให้การยุ่งยากการรักษาเนี่ยยุ่งยากและซับซ้อนมากขึ้นมีโอกาสการเสียชีวิตมากขึ้นกว่าคนที่ไส้ติ่งไม่แตกครับ
ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเจ้าไส้ติ่งอักเสบเนี่ยนะคะเวลาคนที่เป็นแล้วโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะ
โดยปกติเนี่ยตัวไส้ติ่งอักเสบเองเนี่ยอัตราการเสียชีวิตเนี่ยไม่มากแต่ว่าถ้าเกิดไส้ติ่งแตกเนี่ยโอกาสเสียชีวิตเนี่ยจะเพิ่มมากกว่าคนปกติหลายสิบเท่านะครับเป็น10เท่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่แนะนำให้รอจน มีอาการเยอะแล้วค่อยมาหาหมอถ้าเราสงสัยว่ามีอาการปวดควรจะรีบมาทันทีครับอย่าปล่อยให้ตัวเองปวดจนถึงขนาดทนไม่ได้แล้วค่อยมาต้องไปซื้อยากินเองอย่างเงี้ยไม่แนะนำครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะเชิญค่ะ
ผมอยากจะฝากว่าถ้าเรามีอาการปวดท้องหรือสงสัยว่าจะเป็นไส้ติ่งอักเสบเนี่ยควรจะรีบมาโรงพยาบาลถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะวินิจฉัยได้ไม่แน่นอนทางคุณหมอก็จะให้แนะนำมีคำแนะนำแล้วก็มีการให้สังเกตอาการเพื่อจะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องตามมาครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของรายการในวันนี้ค่ะตอนนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์ทรัพย์สมุทรชัยมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ